ร้านพี่บูลท่อไอเสียไดนาโมหม้อน้ำดอกคำใต้ค่ะ เปลี่ยนหม้อน้ำค่ะ ทำการประกอบค่ะ นี้ช่างกำลังประกอบหม้อน้ำอลูมิเนียมค่ะ ถ้าเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียม จะซ่อมไม่ได้นะคะ เปลี่ยนอย่างเดียวค่ะ จะเป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมตัวเก่าที่ติดกับรถมานะคะ ไม่สามารถซ่อมได้ค่ะ แต่ถ้าเป็นหม้อน้ำทองแดงสามารถซ่อมได้ค่ะ ค่ะกำลังทำการใส่น้ำในหม้อน้ำทำให้เต็มหม้อน้ำนะคะ แล้วก็ใส่ในหม้อพักน้ำค่ะ ตอนนี้ช่างทำการติดเครื่องแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ประกอบหม้อน้ำอลูมิเนียม รถยนต์ ท่อไอเสียไดนาโมระบบไฟร้านเราจะตั้งอยู่ที่อำเภอ